ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับผม นี่ครับ ใจกระถางส่งของจวนจมนะครับเพราะว่า เวลาทำราก ต่อไปก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับผมใช้กระถางสูงๆรากมันลงยาวเกิน ให้เนียมคดอยู่ในกระถางทำง่ายกว่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาด้วยนะครับผมถ้าชอบอกชอบใจก็ติดตามไม้บางด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆให้นี่แต่แปะไว้ก็คือให้รากเดินให้เปลือกเดินไวขึ้นนะครับ มัดเชือกไว้ <laughs> เมื่อกี้มันเปียกนิดๆนะครับเลยไม่ค่อยติดผมมัดเชือกไว้ก่อน นี่ครับ ชอบจังรากช่วยนี่แต่คงจะอีกนานนะครับโรยได้ขนาดอีก2-3 ปีถึงจะตัดได้ รอคอยครับผมการทำบอนไซก็คือการรอคอยนะครับผม มันเป็นศิลปะแค่นี้นึงเสียดายนะครับรากแค่นี้ไม่อยากเอาออกนะ ผมเลยรอรากไว้แบบนี้ ไม่รู้มันรอดไหมเดี๋ยวค่อยรอดูนะครับผม โอเคสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาด้วยนะครับกราบสวัสดีครับผม